มิวเซียมสยามจัดงาน Museum Thailand Awards 2020 สถาบันพิพิธภัณฑ์การเรียนรู้แห่งชาติมิวเซียมสยามเดินหน้าต่อยอดยกระดับพิพิธภัณฑ์ไทยอย่างต่อเนื่องเป็นปีที่ 4 ด้วยการจัดงาน Museum Thailand Awards 2020 เพื่อประกาศผลการคัดเลือกและมอบรางวัลให้กับพิพิธภัณฑ์และแหล่งเรียนรู้ของไทย ด้วยความมุ่งหวังที่จะสร้างแรงบันดาลใจ อีกทั้งยังเป็นส่วนช่วยในการสร้างความตื่นตัวให้กับวงการพิพิธภัณฑ์ของไทย รวมถึงให้เป็นแหล่งเรียนรู้ที่มีทั้งคุณภาพของการบริการ และมาตรฐานพิพิธภัณฑ์ตามแบบสากล รายละเอียดเป็นอย่างไรนั้นไปฟังกันเลยค่ะ
ก็ จริงๆวันนี้ถือว่าเป็นวันสำคัญ ช่วงวันพิพิธภัณฑ์ไทยเนี่ยก็รู้สึกยินดีที่เห็นความร่วมไม้ร่วมมือของ บุคลากรที่อยู่ในวงการพิพิธภัณฑ์ และที่สำคัญก็คือเราได้เห็นพัฒนาการของพิพิธภัณฑ์ไทย ซึ่งจริงๆแล้วพิพิธภัณฑ์เนี่ยถือว่าเป็นแหล่งเรียนรู้ที่สำคัญ อย่างเวลาเราไปต่างประเทศ สิ่งที่เราจะต้องไปให้ได้คือพิพิธภัณฑ์ของเมืองนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับ OKMD โดยพิพิธภัณฑ์สยามที่ได้จัด มอบรางวัลในปีนี้ก็เป็นปีที่ 4 อย่างต่อเนื่อง แล้วก็ต้องขอขอบคุณท่านคณะกรรมการที่ได้เสียสละทุ่มเทในการคัดเลือกพิพิธภัณฑ์มาให้มารับรางวัลในวันนี้ แล้วก็วันนี้ก็จะเห็นได้ว่า มีความอบอุ่น ผู้ที่อยู่ในวงการนอกจากจะมารับรางวัลแล้วก็ถือว่ามาเป็นเครือข่ายซึ่งกันและกัน และในอนาคตผมก็อยากจะเห็นความร่วมมือเช่นนี้ มีการแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ต่างๆ แล้วก็มีความร่วมมือในการทำประชาสัมพันธ์ เพื่อเผยแพร่องค์ความรู้ของพิพิธภัณฑ์ในรูปแบบต่างๆไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ ผนึกกำลังการทำเส้นทางการท่องเที่ยวพิพิธภัณฑ์ก็ดี ทั้งที่อยู่ในกรุงเทพและอยู่ในต่างจังหวัดทำเอกสารนำชมร่วมกัน หรือแม้กระทั่งทำสื่อออนไลน์ที่ เห็น พัฒนาการของพิพิธภัณฑ์ การที่เราจะได้ร่วมกันพัฒนาความรู้ให้เด็กเยาวชนและประชาชน เพื่อที่จะมาผลักดันให้เกิดการพัฒนาประเทศในทิศทางที่ถูกต้องนะครับก็วันนี้ยินดี
ครับเกณฑ์การตัดสินในปีนี้นะครับเรายังคงใช้แนวทางมาตรฐานทางด้านจริยศาสตร์ของคนทำงานด้านพิพิธภัณฑ์นะครับซึ่งอยู่สภาการพิพิธภัณฑ์ระหว่างชาติ จะมีเกณฑ์อยู่ในเรื่องของกฎการจัดมาตรฐาน standard ของพิพิธภัณฑ์ที่อยู่ในมาตรฐานการจัดการที่ดี และเรานำเกณฑ์นั้นมาผสมผสานกับบริบทของสังคมไทยในรูปแบบของกระบวนการการพัฒนา ซึ่งนำสองส่วนมาผสมแล้วเนี่ยเราได้เชิญท่านกรรมการผู้ทรงคุณวุฒินะครับจำนวน 5 ท่าน ซึ่งอยู่ในแวดวงของพิพิธภัณฑ์มาเป็นกรรมการร่วมในการที่จะคัดเลือก กระบวนการในการคัดเลือกจะมีการทั้งรับสมัครพิพิธภัณฑ์ซึ่งอยู่ในประเทศไทย จากฐานข้อมูลของสถาบันพิพิธภัณฑ์การเรียนรู้แห่งชาตินั้น มีพิพิธภัณฑ์อยู่ประมาณอยู่ 1,500 กว่าแห่งนะครับ มีพิพิธภัณฑ์ที่แสดงความจำนงเข้ามาในรอบนี้ประมาณ100 แห่งนะครับ แล้วคณะกรรมการได้มีการเชิญมาสัมภาษณ์ไป visit ไปเยี่ยมชมสถานที่ต่างๆ เพื่อที่จะ ผ่านกระบวนการคัดเลือก และเราได้แบ่งกลุ่มของการคัดเลือกอยู่เป็นเด่นๆอยู่ 4 กลุ่มนะครับ กลุ่มแรกคือกลุ่มที่เน้นเรื่องของการสืบสานทางด้านวัฒนธรรม กลุ่มที่เด่นในเรื่องของการสื่อสารหรือส่งต่อองค์ความรู้ผ่านกิจกรรมการเรียนรู้ต่างๆ กลุ่มที่สื่อสารในเรื่องของการสื่อความหมาย กลุ่มที่ทำงานในด้านของการเชื่อมโยงกับชุมชนท้องถิ่น ความโดดเด่นเหล่านี้กรรมการจะคัดเลือกออกมาเป็น 4 ประเภทหลักๆ คือในกลุ่มของพิพิธภัณฑ์ คือ พิพิธภัณฑ์ที่ทำงานในด้านของเศรษฐกิจสร้างสรรค์ก็จะมีอะไรบ้าง พิพิธภัณฑ์ที่ทำงานด้านของชุมชนท้องถิ่นพัฒนามีอะไรบ้าง พิพิธภัณฑ์ที่ทำงานในด้านของสิ่งแวดล้อม หรือ ธรรมชาติวิทยามีอะไรบ้าง และพิพิธภัณฑ์ที่ทำงานในด้านของสังคมวัฒนธรรมมีอะไรบ้าง จะออกมาเป็นรางวัลทั้งหมด 16 รางวัลนะครับทำยังไงให้พิพิธภัณฑ์นั้นสามารถปรับตัวในการที่จะส่งต่อความรู้ ผ่านช่องทางของที่ใช้คำว่าดิจิทัลหรือเทคโนโลยีในสื่อออนไลน์มากยิ่งขึ้น เพื่อที่จะไปถึงประชาชนในทุกๆ ภาคส่วนของประเทศไทยให้มากยิ่งขึ้นครับ